เย็นล่าง
กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ อาครับมาพบมาเจอกับแอดวิไลนะครับคือเก่าเหมือนเดิมในคลิปนี้นะครับ ตามคำมั่นสัญญานะครับที่สัญญากับ เอ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องไว้ ว่าสิมาตามแนวทางตัวเลขครับ ของคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ถือว่าอยู่ในช่วงปีใหม่ไทยนะครับ แนวทางตัวเลขของคุณพ่อสิถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอนะครับงวดที่ผ่านมา เลขวิ่งคุณพ่อเซียนเอเฮครับแตกบนล่าง ล่างก็คือเก้าเต็มเต็ม บนนะครับ ก็คือ หนึ่งเต็มเต็มนะครับ แนวทางล่างแตกเก้าสิบบน สี่แปดหนึ่งนะครับเอาเข้ามาเบิงน้ำกัน หลังจากมือว่านนี่เขาได้ชุดล็อกออยชุดล่างไปแล้วนะครับมือนี้มาเอาชุดบน อ่าแนวทางชุดบนสิถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ อ่าเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่องนะครับ อ่าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน อ่าครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปสัมภาษณ์ตัวเลขแนวทางกันสดๆเป็นชุดบนครับมื้อนี้คุณพ่อสิได้ ล็อกอ้อเหาะชุดบนตัวใดแน่มาฝากมาตอนกันไปสัมภาษณ์สดๆคุณพ่อกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อครับ
อาวัดดีวัดดี เอฟ ซี ทุกคน
ครับโอ้มาใส่เสียเสียไล่เสียไล่รอแท้พ่อ
ดีไม่เป็นไร โอ้ย มาต่อไปล้อมหัว
โพนแล้วเสียไล่ เมื่อกี้นึงว่ามันนกขุม
<laughs> กินเลย ว่ากันก็น้องเจ้าหยาเขาจะพติดสิ่งเขาถึงฮะ
นั่นแล้วอันผู้เฒ่าผู้เฒ่าเก่าเอิ้นว่าเสียไล่นกขุมนี่เนาะพ่อเนาะ
แมน
หรือหรือหรือไล่หยังก่อนล่ะ
เจ๊กแล้วยินแต่ละตัวว่าคน
เสียไล่นกขุมอะไรนี่เออ
ไล่นกขุมไล่จับแก่ไล่ในห้อยเขาก็จะบอกไปตัวตัว
เออ เออไล่ได้ห้อยอ่า
แต่กี่เป็นในห้อยอยู่ดิ
เอาพ่อ หมู่ว่านนี่เขาได้ล็อกออยล่างไปเลยเด้
มื่อนี้เหลียวเหลียวล็อกบนตี
เดี๋ยวล็อกบนล็อกออยบน
ล็อกล็อกบนก็สิซ้ำเก่าดิสิบสามคู่เก่าดิเนาะ
สิบสามชุดคือกันบ่พ่อ
อืมก็บ่ต้องกลับคือเก่าล่ะ
โอ้คือบ่ต้องกลับตรงๆไม่ต้องกลับ
งวดนี้จะเข้าทั้งล่างทั้งบนเด้
อืม
เรียกเขา
ล่างก็สิเข้าบนก็สิแตก
โอ้ยหากินเลย
โอ้
สร้างลูกก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเยอะๆแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่พร้อม
น้ำแข็งใสตบไทย
ว้ายกินลงแล้วก็น้ำแข็งเผาทุกใจก็หวานนะ
เพราะว่าอากาศมันร้อน
แม่น
ลูกชิ้นลูกชิดเยอะๆหรือว่าลูกจากเยอะ
ลูกจากเยอะๆลูกชิ้นเยอะ
ๆอ่าครับนี่ เอฟ ซี เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับงวดที่ผ่านมา
ๆอ่า
อ่านี่ครับเลขวิ่งล่างเนาะพ่อเนาะ
อ่าอ่า จับระยะให้คนดู
อ่านี่เลขวิ่งล่างของคุณพ่อนะครับ เข้าเก้าเต็มๆนะครับเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเก้าเต็มๆนะครับคือแนวทางแตกเก้าศูนย์นะครับ
เก้าเด้อ
แล้วก็เข้ามาเบิ่งชุดบนเนาะพ่อ บนพ่อก็วิ่งมาที่ หนึ่งเต็มเต็มคือกัน
โอ้ยหนึ่งเขาหนึ่งแขนแขนนี่เนาะ
ครับนี่ครับ อ่านี่ครับ
เป็นนายมันดิ
นี่ครับ มีหลักฐานอ้างอิง แนวทางแตกสี่แปดหนึ่งเนาะพ่อ
อืม
อ่า แต่ว่างวดนี้คุณพ่อให้เป็นล็อกออยนะครับ
อืม
ให้เป็นเลขล็อก
หมดก่อนเขาเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเนาะ
อ้าว มีเบิดพ่อ แล้วก็ไอชุดล่างเขาก็มีเบิดเก้าสี่เก้าแปดคือเลขติดเขามันบ่มีศูนย์แค่นะครับมีเลขศูนย์บ่พ่อ
เออ แม่น
จับคู่แตกทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ยเสียดายนะฮะกันเนี่ย
ครับเอา
นั่นละงวดนี้ก็เลยสิบ่วิ่งดอกวิ่งมันก็วิ่งได้อยู่แต่ว่าสิให้จัด จัดให้มันถึงซะกันเนี่ย
เอามีแต่เสียงรถคือเก่าล่ะ เอฟ ซี เพราะว่าบ้านคุณพ่อใกล้รถแล้วก็มัน
ไว้แห่ง
มันนาเทศกาลสงกรานต์เนาะพ่อเนาะ
มันยังจังเลยพอเอ้ยบาดนี้
แห่งนับมือละติ
เมื่อไอ้เริ่มแต่มืออื่นนี่แล้ว
นะ นับมือสิอยากไล่หู
จังน้อยเลยจังไหนนี่แล้ว
อ่าครับอ่ามาพ่อเดี๋ยวผมเขียนเอาก็ได้
เอาเอา
อ่าครับอ่า
ตัวพี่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 ตัวนั้นนะมันตับผล
ครับโอ้ผินเนาะพ่อเนาะชุดล็อกออยบน
ล็อก
มีสิบสามชุดคือกันเนาะพ่อเนาะ
แมนแมน
เอาคุณพ่อ เอฟ ซี คุณแม่ เอฟ ซี นะครับ ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลสิเขียนนะครับเนาะพ่อเนาะ
เขียนพร้อม
อ่าให้ให้ให้ เอฟ ซี เพิ่นเขียนตามนะพ่อ
อืมอืมแมน
อ่าล็อกสิบสามตัวล็อกออยบน
เราซาซาเลยเด้อ
ครับ
เคยเคยเขียนตามมูอยู่เนี่ยนี่ก็ได้บ่ทัน
เอา ครับ อ่าคู่แรกนะครับ เอฟ ซี เขียนตามเด้อเนาะพ่อเนาะ
อืม
สี่สองครับ
<coughs> มันก็
สี่เก้าครับ
อืม
ตามนี้แล้วเนาะพ่อเนาะ
นั่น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 
ครับอ่าสี่เก้า สี่ห้า
<coughs>
สี่ห้า เจ็ดเก้าแม่นบ่พ่อ
แมน
ครับเจ็ดเก้า
ห้าห้าเก้า
ห้าเก้า
อืม
ครับ
อุ้ยงามนี่ก็ได้
งามเนาะพ่อเนาะ
อืม
สองห้า
อืม
พอว่าปีใหม่ไทยแล้วได้พ่อนี่มื้อนี้คุณพ่อก็ใส่เสียลายขาวม้อยงาม
<laughs>
ลายนกขุม
โอ้ยเลี้ยวบางดอกจึงคุ้นเป็นผุนแดงอันขาวอันเอียงก็เลี้ยงเออเฮออยู่โอ้แต่มันงาม
เลี้ยงเลี้ยงเอ้อเฮ้อที่พ่อสองเจ็ด
โอ้งามแต่คนนี้งาม เลี้ยงเออเฮอ
หนึ่งเจ็ดครับ เอฟ ซี หาเขียนตามเด้อครับห้าเจ็ด
สิสิให้ครูตรวจก็เจ้าไปจะครูอยู่ดินี่
บ่พ่อ
อ่าครูตรวจ้
โอ ครับครับได้พ่อได้ได้
มาตรฐานพร้อม
มาตรฐานสากล
ครูตรวจ
หกเก้า
เอาครูตรวจไป
หกเจ็ด แล้วก็คู่สุดท้ายคุณพ่อคือหกสี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
หกสี่อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี
อืม
หกสี่มีสิบสามชุด
เอา เอาคู่ตัวไหนเพิ่นจะคู่นะ
คู่โตที่พ่อ
คู่ตัวอ่าอย่างศูนย์ห้าเก้า
โอ้ โต๊ด
ตัวตรงก็ได้ตัวก็ได้การเรียนการเรียนหกประตูแห่งได้หลายด้วยนี่
อืม พ่อแถมนะครับ เอฟ ซี
แถมแถมแถมมันมักเด้อ
โต๊ด ตัวไหนก็พ่อ
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
อืมไม่ได้ซื้อเก้าศูนย์ห้าหรือจังไดก็ได้นะเฮ็ดเอา
ศูนย์
มันแต่ว่าโตดเอา
ห้า เก้าโอ
นั่นละนั่นละนั่นละ
้
มักไปสั่นละ
เอาครับ เอฟ ซี เขียนแล้วแล้วบ่โดนนิดเนาะพ่อเขียนแป๊บเดียว
ศูนย์ ศูนย์เนี่ยมักเป็นหลักร้อยเป็นสิละ
อืม
มักอยู่
อ่าพ่อสิบสามชุดอ่าเดี๋ยว
พ่อพ่อบ่ล่ะ
ครับพ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
โอ้นั่น
แถมตัวโต๊ดด้วยอ่าให้พ่อจับ้ให้
โอ ย
เอฟ ซี เบิ่งกัน
คักคักเด้อบัดนี้เด้อ
อ่าคุณคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอว่าเป็นนะครับแอดวิไลก็อ่านตัวเลขให้ฟังไปแล้วนะครับ คือสิเขียนตามนะครับเอา นี่เป็นล็อกอญบนของคุณพ่อเซียนเอเฮสิบหกเมษายน
อย่ากลับเด้ออย่ากลับเด้อ
ตรงๆเลยแม่นบ่พ่อ
ตรงรถตรงรถจังได๋ก็ต้องตรงสู่ซะกันเฮา
โอ้เอาตามสูตรเพิ่นก่อน
ตามสูตรเพิ่นก่อนแต่ว่าคันคิดว่า สำนักใดอาจารย์ใดมาคันถือตกกลับก็เจ้าเก่งก็พิจารณาเอา
เอาง่ายๆเนาะพ่อ
อืมนั่นล่ะ
เดี๋ยวสิเว้าแทน เอฟ ซี บางคนก็สิว่า มันหลายตัวโพด
อืม
คำว่าล็อก ให้ เอฟ ซี เข้าใจ
อืม
ให้เอาง่ายๆก็คือว่าให้ เอฟ ซี ผู้คันว่ามันหลายให้ให้ตัดที่ตัวมักก็ได้แม่นบ่พ่อ
แม่นแม่น
มักตัวใด ซื้อตัวนั้น
สมสมมุติว่าสำนักใดก็เจ้าเคยวิ่งเข้าบนนังสิวิ่งบนเด้อ
ครับพ่อ
วิ่งบนเก่งนี่แล้วเจ้าวิ่งหกบ้างสิเฮาก็คิดว่าหกมันมีหยังแน่ก็ จะมีสำเห็นแม่นบ่
ครับมีหนึ่งหก
เอาเลย อืม
มีหกเก้า
แม่น
หกเจ็ดหกสี่เท่านั้นพ่อ
คันก็เจ้าวิ่งหามากหาหยังก็เบิ่งเอา
โอ้เอาแบบเอาแบบนั้นเลยไหมพ่อ
ซ้ำนี่ล่ะ คันว่าเขาเจ้าวิ่งดีเฮาก็เบิ่งพิจารณา
โอ้คันว่ามันหลายตัวเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าละตัว
ก็คือมักหาก็เอาติดหามักหกก็ติดหก
อืม
มักสี่ก็ติดสี่
แต่ว่าคัน
มีแค่นั้น
เว้าตามหลักแล้วก็เฮ็ดหยังก็บ่สู้หลายเดิ
แม่นอีหลีพ่อ
อืมเฮ็ดเบิ่งแล้ว
มันสิมีอยู่สองอย่างพ่อ
อืม
สองอย่างแบบใดติ นักลงทุนกับนักเสี่ยงโชคนี่แพ้นักลงทุนนี่พ่อ
แพ้แล้วเนาะ
นักเสี่ยงโชคเพิ่นสิซื้อเอาแต่คู่เดียวแข็งๆนั่นแหม
โอ้ยไปนอนหน้าผีหน้าจะบอกจังได๋หั่นนี่ตัวเดียวนี่
เนาะ
ผีกับผีหัวหลอนซุมื้อนี่ผีตาแหก
แม่นผีตัวเดียวนั่นเลขตัวเดียวเนาะพ่อเนาะอ่ะ
หากินเลยอืม บาปเฮา
คุณพ่อก็บอกให้ชัดเจนนะครับฟังให้ชัดเจนโต๊ดนี่ตัวแบบได้พ่อคำว่าพ่อมักแบบใดก็ตัวโต๊ดนี่ตัวพิเศษนี่
ต้นนี่ก็ พิเศษนี่ก็คือศูนย์ห้าเก้า
มักแห้งนะพ่อ
อ่าบาทนี้กันสิเฮ็ดหกประตูก็เก้าศูนย์ห้าหรือเฮ็ดได้ก็จัดเอา เอฟ ซี มันก็เข้าใจอยู่ดอก
เออเพิ่นเพิ่นแข่งเก่ง
อืมแห่งเก่งกว่าเฮา
แต่ว่าคุณพ่อเอามาฝาก
แม่น
เป็นคู่พิเศษ
พิเศษพิเศษ
โอ้เป็นของขวัญปีใหม่ไทย
ล่างมันบ่มีคู่ตัวก็เลยบ่ให้ซื้อบนมันตัวได้เนาะมันมีสามตัวมันบ่
เออ ครับ
ล่างมันเลขสองตัวนึง
เอา เอฟ ซี เบิ่งสคริปต์ให้ดีเป็นล็อกออยบน
เบิ่งคัก
โชคดีใช้ปีใหม่ไทยแท้แน่นอนแม่นบ่พ่อ
ใจใจของผู้เฮ็ดนี่งวดนี้น่ะ ใจผู้เฮ็ดนี่มักเด้อ มักในใจ
ครับสำหรับชุดบน
จุดบนนี่มักคือ
ติดยังพ่อ
จุดบนนี่ มักติดสองกับห้าเด้อ
ติดสองกับห้า
อืมมักจุดบนนะ
ติดสองกับห้ามันสิมีอยู่แค่สามคู่เด้พ่อ
อืม
เอา เอฟ ซี ฟังให้ดีพ่อว่ามักติดสองกับห้า
อืม
ติดสองนี่ก็คือมีแค่ สี่สองสองห้าสองเจ็ด มีสามคู่เด้พ่อ
มักแปลงสั้นละมักแปลงสั้นละ
บ้านนี้พ่อว่ามักติดห้าแม่นบ่พ่อ
อืม
มักติดห้านี่มีตัวใดแน่พ่อเบิ่งเด้อแอดวิไลสิอ่านให้ เอฟ ซี ฟังพ่อ สี่ห้าพ่อ ห้าเก้า
อืม
ห้าเจ็ด
นั่น
สองห้า
อืม
มักก็เท่านั้นตัวพ่อ
นี่นี่ตัวนี้เก่งดินี่
ตัวสองห้านั่นบ่พ่อ
อืมเขามักสองกับหามันอยู่น้ำกันล่ะตัวนี้ก็ดีกันตัว้นี้ก็เก่งนี่
โอ เอาง่ายๆนะครับ เอฟ ซี พ่อก็บอกใบแล้วมักติดสี่อ่ามักติดสองกับติดห้า
อืม
อยู่หันมันมีจักคูครับ เอฟ ซี ติดสองที่ติดห้า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้แล้วเบิ่งให้ดีสำหรับล็อกออยบนนะครับคุณพ่อเสียดเฮ ชอบติดสองกับติดห้า
เท่านั้นนะมัก
เอาชัดเจนนะครับแนวทาง
แต่ว่าอยู่นี่ออกได้เบิดเด้อ
ออกได้เบิดเพราะมันเป็นล็อกล็อกคัดมาแล้ว
อย่าเผลอ
โอ้มันก็บ่หลายตัวที่พ่อ
บ่หลายบ่หลาย
สมัยก่อนสมัยมาล่างพ่ออยู่เฮียนนี่สี่สิบห้าชุดพ่อ เขาเจ้าเล่นกันสมัยนั้น
คือล็อกกันนั้นก็เก่งอยู่เด้ล็อกอัน ยี่สิบห้าตัว
ล็อกบังคับออก
อืมแต่ว่าก็ยังบอกเราว่าล็อกนั่นน่ะถ้ามันสิปังช่วยนี่คือบนไปล่างล่างเป็นบนเท่านั้น
แมนแมนมันมันสลับ
คำว่าบ่ถือนี่บ่มี
มันสลับ
มันสลับเป็นบ่
บนไปล่างล่างมาบน
งวดก่อนนั้นแปดเจ็ด
ครับ
เจ็ดแปดมันไปอยู่ อยู่ไสก่อนไปอยู่บนพุ่นน่ะ
ครับแมน
นั่นล่ะมันเป็นซั่น ก็เลยถิ่มมัน
ครับ
พุ่น
เอาไปทิมไว้ชุ่มแพ้แล้ว
ว้ายมัน อูดไฟให้ยุ่งสองมือค่อยเบิด
โอ
มันหลายห้ลาย
ครับ
แบกหนักว่าซั่น
ครับเอา
บาดไปหาไม้นี่
ครับเอาตัวเลขแนวทาง เอฟ ซี กับแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาขอกราบขอบคุญขอบคุณคุณพ่อนะครับมื้อนี้มาตามคำมั่นสัญญาแล้วพ่อนัด เอฟ ซี ไว้แล้ว อ่ะจะได้กะ
เอาสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังดอกบาดนี่เอฟ
เอาพ่อ
ซี ลูกหลาน
ปีใหม่ไทยแล้วอวยพรให้ เอฟซีเขานะพ่อ
อวยพรให้ลูกให้หลาน เอฟ ซี ทั้งหลายพ่อแม่แล้วก็ ผู้ที่ขึ้นมา เออเล่นสงกรานต์
ครับ
รถหัวดำน้ำผู้เฒ่าเนาะ
แม่นครับ
เออก็ให้ใส่รถใส่ถนนระวัง
โอ้เรื่องสำคัญเลยแหล้วพ่อ
อืม นั่นล่ะกินเหล้ากินยาไก่พอประมาณ
นะครับ
เล่นน้ำเล่นในซุมือมันยังกฎบังคับทุกอย่าง
แม่นครับพ่อ
อืมให้ระวังเอา
ครับ
สุดท้ายนี่ก็ให้เดินทางด้วยผลิตภาพคุณพระรัตนตรัยคุ้มครอง
ครับ
ให้เจริญรุ่งเรืองมาหอดพ่อหอดแม่อ้าวไปมีซ้ำนี่ละ
ครับพ่อครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
อ้าวสาธุ